ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดโดยดร.พัฒน์วิรุฬห์ เมฆกระจายประธานกรรมการบริหารบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังเติบโตและพืชเศรษฐกิจตัวนั้นก็คือโกโก้แต่ถ้าเป็นโกโก้แล้วนะครับ จะเป็นโกโก้สายพันธุ์ไหนที่สมาชิกเกษตรกรหรือที่ผู้สนใจที่จะปลูกนั้นจะต้องดูว่าการปลูกนั้นเป็นอย่างไรวิธีการปลูกการดูแลการส่งเสริมราคาผลผลิตตลาดส่งออกการแปรรูปเพราะฉะนั้นในเรื่องราวเหล่านี้เกษตรกรเป็นผู้ลงทุนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านลงทุนมีความสำคัญมากในคลิปที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยกันไปในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 จากผู้วิจัยนะครับของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีเป็นผู้วิจัยและพัฒนาสายพันธุ์มาสามสิบกว่าปีนะครับคือตั้งแต่ปีสามสิบและเริ่มส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปีสี่สิบเอ็ดและมาร์คลินช็อกโกแลตและมาร์คลินฟาร์มได้ส่งเสริมปลูกและรับซื้อผลผลิตแปรรูปส่งคืนส่งตลาดเราได้ชี้แจงไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับบริษัทมาร์คลินฟาร์มของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีอยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ข้าวพันธุ์ทุกต้นจะออกมาจากต้นพันธุ์พ่อพันธุ์แม่เดิมเท่านั้นนะครับและอายุต้นพ่อต้นแม่ต้องอายุไม่ต่ำกว่าสิบปีความสูงของโกโก้นะครับจะประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนนะครับที่จะมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกและมาร์คลินช็อกโกแลตรับซื้อผลผลิตคืนแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วมีอยู่สามผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับมีเป็นโกโก้ผงเป็นช็อกโกแลตและก็เป็นเครื่องสำอางนี่นะครับและโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งนะครับก็คือโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูงต้านทานต่อโรคเพลี้ยและแมลงศัตรูพืชได้ดีนะครับและไขมันสูงเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีกรดต่ำเมล็ดสะอาดและมีกลิ่นหอมแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์และจะหอมนี่เนี่ยคือลักษณะเด่นของโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 ลงทุนต่ำให้ผลผลิตสูงปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน หกสิบ ปีโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 จะติดดอกออกผลปีละประมาณเกือบแสนดอกต่อปีนะครับในปีที่สองจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้บางส่วนแต่ในปีที่สามอายุเขาครบสมบูรณ์แล้วโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 จะติดดอกออกผลประมาณปีที่สองถึงสามของการปลูกถ้าปีที่สามแล้วผลผลิตจะได้เฉลี่ยเราเฉลี่ยประมาณห้ากิโลกรัมต่อต้นต่อ เดือนนะครับห้ากิโลกรัมต่อต้นต่อเดือน การปลูกเราปลูกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นเฉลี่ยห้ากิโลกรัมต่อต้นต่อเดือนถ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นก็ประมาณแปดร้อยห้าสิบกิโลคูณราคาประกันขั้นต่ำโลละแปดบาทราคาแปดบาทคูณแปดร้อยห้าสิบมันก็จะประมาณ หกพัน เศษๆเพราะฉะนั้นรายได้ที่เกษตรกรปลูกโกโก้สายพันธุ์ I M วัน แล้วหลังการปลูกปีที่สาม รายได้เฉลี่ยนะครับก็ประมาณ สี่ถึงหกพัน บาทต่อไร่ต่อเดือนและอายุการเก็บเกี่ยวของโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ยาวนาน ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะครับตรงนี้เป็นลักษณะเด่นของโกโก้หอมสายพันธุ์ I M วัน องค์ความรู้ที่ได้ผมไปฟังข้อมูลจากเจ้าของสายพันธุ์เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ที่ได้ ได้มาจากเจ้าของสายพันธุ์คือท่านรองศาสตราจารย์ดรสารอองศรีสาขาไม้ผลคณะผลิตกรรมการเกษตรจากมหาลัยแม่โจ้เจ้าของสายพันธุ์ผู้พัฒนาสายพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I M วัน นี่คือรายได้แต่นี่อุตสาหกรรมผมเคยได้พูดไปแล้วอุตสาหกรรมที่โกโก้ผลใหญ่ๆผลสุกเรารับซื้อผลสุกนะครับผลสุกโกโก้พันธุ์ I M วัน ประกันราคาขั้นต่ำโลละแปดบาทเดี๋ยวเรามาดูในอุตสาหกรรมก่อนว่าโกโก้แปรรูปได้อะไรบ้างอุตสาหกรรมช็อกโกแลตอุตสาหกรรมลูกอมลูกกวาดรสช็อกโกแลตอุตสาหกรรมนมรสช็อกโกแลตอุตสาหกรรมเบเกอรี่อุตสาหกรรมเครื่องสำอางอุตสาหกรรม ยาสูบและอุตสาหกรรมยานะยาสูบทุกมวนบุหรี่ทุกมวนต้องได้รับการอบจากโกโก้ไม่งั้นไม่หอมนี่คืออุตสาหกรรมมันสามารถแปรรูปได้ เจ็ดแปด อย่างและก็คนกินทั่วโลกกินตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เพราะเรื่องการล้นตลาดไม่มีแต่นี่ในสายพันธุ์ I M วัน ส่งเสริมปลูกและจำนวนกี่ไร่กี่ต้นนะครับผมในคลิปที่แล้วผมบอกไปแล้วว่าบริษัทมาร์คลินฟาร์มจะเพาะกล้าพันธุ์และส่งเสริมปลูกในจำนวนหกล้านห้าแสนต้นหกล้านห้าแสนต้นคิดจำนวนไร่ก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าไร่นะครับ สี่หมื่น ไร่เศษๆนิดนึงนะครับจะ อาจจะปีหน้านี้อาจจะเต็มโควต้าแล้วเราก็จะรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรที่ปลูกในจำนวนหกล้านห้าแสนต้นและทางบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจะมีจุดรับซื้อนะครับแล้วเกษตรกรปลูกจะปลูกอย่างไรปลูกแบบไหนเรามีองค์ความรู้เรามีเทคโนโลยีการปลูกแจกให้สมาชิกเกษตรกรในวันที่ส่งกล้าพันธุ์การปลูกการติดตามดูแลเราจะมีฝ่ายวิชาการออกไปติดตามดูแลนะครับและการรับซื้อผลผลิตคืนเราจะมีจุดรับซื้อจังหวัดละ สามสี่ แห่งอย่างน้อยเราจะรับซื้อผลผลิตกับเกษตรกรบริเวณที่ปลูกกันเป็นกลุ่มใหญ่สมมติว่าปลูกกลุ่มหนึ่งยี่สิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่ขึ้นไปเราจะไปตั้งจุดรับซื้อโดยมีเจ้าหน้าที่ของเราไปนะครับรับซื้อแล้วก็เกษตรกรที่ปลูกห่างออกไปไร่สองไร่สามไร่ ต้องขนผลผลิตมายังที่จุดเรากำหนดนะครับนี่เป็นเรื่องของโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 นะครับในราคาประกันแปดบาททำไมต้องแปดบาทเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปเราขอพูดรวมๆตรงนี้นิดนึงเพราะว่าในรายละเอียดในเรื่องของโกโก้นะครับองค์ความรู้เทคโนโลยีต่างๆเราได้มาจากเจ้าของสายพันธุ์นะครับอันนี้ผมไปได้ไปองค์ความรู้เหล่านี้นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีท่านมอบให้มาตั้งแต่ปี หกสิบ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการปลูกโกโก้เพื่อเศรษฐกิจเราจะต้องมีองค์ความรู้มีเทคโนโลยีมีประสบการณ์ในสิ่งต่างๆที่จะมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเพราะว่าโกโก้จะให้ผลผลิตตั้งแต่ปีที่สองถึงสามของการปลูกและจะออกทุกเดือน ยาวนานหกสิบปีออกทุกเดือนยาวนานหกสิบปีหลังการปลูกในปีที่สาม สี่ ห้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่สนใจปลูกโกโก้นะครับก็ติดต่อได้นะครับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับในทริปนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับครับสวัสดีครับ